ลูกค้าสามารถบรรทุกตัวปูนผงได้ถึง สามสิบสี่จุดห้า ตันเลยทีเดียวครับ ครับและด้านหลังของผมนะครับเป็นรถกล้วยหอมหรือ bulk tank นะครับรถเต้าปูนของ CIMC นะครับก็มาดูกันครับว่าฟังก์ชันของรถกล้วยหอมหรือรถเต้าปูนของ CIMC เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับอันดับแรกเลยครับการผลิตของ CIMC นะครับเราใช้เหล็กที่เป็นเหล็ก High Tensile ทั้งใบนะครับอันที่สองน้ำหนักของตัวรถนะครับอยู่ที่ หกจุดเก้า ตัน ลูกค้าสามารถบรรทุกตัวปูนผงได้ถึง สามสิบสี่จุดห้า ตันเลยทีเดียวครับปริมาตรของตัวรถ bulk tank คันนี้นะครับก็อยู่ที่ สามสิบสอง คิวนะครับสิ่งที่เราออกแบบมาในจุดที่เป็นจุดสำคัญของรถเต้าปูนนะครับหรือรถกล้วยหอมเนี่ยทาง CIMC เราให้ตัววาล์ว safety มาทั้งหมด สอง ตัวด้วยกันนะครับเพื่อเป็นตัว spare ในการวัดความดันของตัวถังนะครับเกิดอุบัติเหตุ หนึ่ง ตัวไม่ทำงานอีก หนึ่ง ตัวก็จะทำงานนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ CIMC นะครับในรูปแบบของการทำงานก็จะมีสัญลักษณ์บ่งชี้ไว้ให้กับลูกค้าทั้งหมดนะครับว่าตรงนี้เป็นวาล์วจุดจ่ายลมเข้าถังแล้วก็วาล์วในการปล่อยลมเข้าถังด้านหลังนะครับก็มีทั้งหมด สอง จุดแล้วเราก็มีจุดบายพาสนะครับที่เอาไว้ช่วยเป่าลมนะครับก็บายพาสไปยังฝั่งขาออกของตัวถังได้เลยนะครับก็อันนี้ก็เป็นจุดที่เป็นวาล์วจ่ายปูนนะครับเราก็จะมีฝาครอบออกแบบมาเอาไว้ให้เป็นเอกลักษณ์ของ CIMC นะครับเป็นฝาครอบครับรถหนึ่งคันนะครับเราจะแถมตัวสายโหลดให้กับลูกค้านะครับความยาว สิบ เมตรนะครับแล้วก็มีชุดเก็บนะครับล้อมรอบอยู่ด้านหลังของตัวรถนะครับตัวรถ bulk tank ของ CIMC เรามีการออกแบบกลไกของสะพานด้านท้ายเอาไว้ขึ้นมีระบบในการเชื่อมโยงกับตัวราวกันตกด้านบนนะครับเมื่อเราเอาบันไดด้านท้ายลงตัวราวกันตกด้านบนก็จะขึ้นมานะครับก็ลักษณะนี้ครับหรือว่าเก็บนะครับราวกันตกก็จะลงนะครับเราอยู่ด้านบนของตัวถังรถกล้วยหอม CIMC นะครับก็เรามีมาตรฐานของฝา manhole ทั้งหมด สาม ฝานะครับภายในถังของ CIMC นะครับลูกค้าจะเห็นเป็นลักษณะเหมือนผ้าใบที่กระจายตัวอยู่ด้านใต้นะครับเมื่อมีการปล่อยลมในการเป่าปูนเข้ามานะครับลมก็จะกระจายไปตามท่อเหล่านี้นะครับแล้วก็ท่อเหล่านี้จะเกิดการสั่นสะเทือนเหมือนเป็นการตีปูนนะครับให้ปูนเกิดการขยายตัวแล้วก็ไม่ทับกันจนโหลดได้ยากนะครับก็อันนี้ก็เป็นเทคนิคหรือว่าเป็นเทคโนโลยีอีกตัวหนึ่งของ CIMC นะครับและถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับที่อยากขนปูนผงได้ถึง สามสิบสี่จุดห้า ตันติดต่อฝ่ายขายของ CIMC ได้เลยครับจบที่เราเบาที่สุด